สวัสดีครับพี่ๆชาว สี่สี่สี่สอง ออฟโรดและการจัดส่งรายการนะครับกลับมาพบกับรายการน้าตินโชว์รถนะครับผมเป็นรายการที่มีการรีวิวแนะนำเช่นเดิมนะครับผมการจัดตกแต่งรถสไตล์ สี่สี่สี่สอง ออฟโรดและการจัดส่งอเมริกาครับ สำหรับวันนี้นะครับน้าตินมีล้อนะครับผมเป็นยางเปอร์เซ็นต์และล้อเปอร์เซ็นต์ที่ตี turn เข้ามานะครับในสภาพดีนะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับผมยางตัวนี้นะครับและล้อชุดนี้นะครับเป็นล้องาน XD นะครับผมสีเทานะครับผม เป็นสีเทามีขอบนะครับ ตัดทรงหมุดเย็บนะครับผมตรงนี้มาดูเลยนะครับผมตามที่คุณพี่เห็นเลยนะฮะส่วนยางนะครับผมรัดด้วยยางขนาด สองหกห้า เจ็ดห้า นะครับผม อาร์ สิบหก นะครับผมกับขนาดล้อ สิบหก นะครับเหมาะสำหรับรถสายเงียบนะครับยางตัวนี้เป็นยาง เอ ที นะครับมีดอกนุ่มเงียบนะครับ มีเสียงนิดหน่อยนะครับไม่ดังนะครับอย่างแน่นอนแต่ว่ามีหน้าตาที่โหดและหล่อเหลาเอาการนะครับ ติดต่อกันเลยนะครับถ้าสนใจนะครับยางชุดนี้ของคุณสนนะครับหรือทีมงานเซฟแม็กซิ่งนะครับตามเบอร์โทรที่น้าตินให้ไว้เลยนะครับผมถ้าสนใจอย่าลืมนะครับมีหลายรูปแบบจัดจำหน่ายนะครับกับตรงนี้กับทีมงานล้อยางแม็กนะครับและชุดช่วงล่างนะครับผมที่เป็นยางเปอร์เซ็นต์หรือยางมือหนึ่งรับจัดหารับจบให้นะครับผม สามารถเลือกดูกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมากับยางชุด Dyna เอ ที Pro นะครับผม Dyna Pro นะครับงาน เอ ที นะครับของงาน Hankook นะครับแบรนด์เกาหลีแล้วก็ชุดล้อ XD นะครับผมสวยและดูดันนะครับ อย่าลืมนะครับผมถ้าสนใจชุดนี้นะครับเป็นงานสไตล์ สี่สี่สี่สอง Off Road นะครับผมชอบก็สามารถติดต่อเข้าไปที่คุณสน เซฟเม็กซินได้เลยนะครับผมตามเบอร์โทรที่น้าตินได้ทิ้งไว้ให้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จากลากันไปก่อนนะครับกับภาพรูปรถสวยๆนะครับ สนใจก็ต่อเข้าไปนะครับผมมีอะไรอยากให้ทำก็ลองแนะนำเข้ามานะครับผมขอบคุณที่ ติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับรายการน้าตินโชว์รถนะครับ ขอทุกท่านไม่เจ็บไม่จนโชคดีมีเงินใช้และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ